ห้าคำถามยอดฮิต ที่มือใหม่ สอบถามผมเข้ามามากที่สุด สำหรับการเพาะปลากัด ไม่ว่าจะเป็น ต้องเทียบปลาหรือเปล่า ตอนเพาะ สามารถให้อาหารพ่อแม่ปลาได้ไหม เอาตัวเมียออกตอนไหน ให้อาหารลูกปลามื้อแรกเมื่อไหร่ และควรย้ายลูกปลาอายุกี่วัน เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถาม ที่เพื่อนๆมือใหม่นะฮะสอบถามผมเข้ามากันเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลากัด เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำและอธิบายนะครับอย่างละเอียดเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็ อย่างคำถามแรกนะฮะต้องเทียบปลาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะฮะในส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมอยากแนะนำให้ทำการเทียบนะฮะ อาจจะเป็นการเทียบ นอกบ่อเพาะนะฮะตามที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับนี่คือการเทียบ นอกบ่อนะฮะกับอีกวิธีหนึ่งนะฮะการเทียบในบ่อนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็นิยมใช้ แล้วก็ได้ผลดีนะครับเป็นการเทียบปลาไว้ในบ่อนะครับอย่างน้อยๆนะครับควรเทียบไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ปลาทำความรู้จักคุ้นเคยกันก่อนที่เราจะปล่อยปลาลงเพาะนะครับ เอาละฮะในในคำถามต่อไปนะครับ ตอนเพาะให้อาหารพ่อแม่ปลาได้ไหม ในส่วนนี้นะครับก็จะอธิบายอย่างนี้นะครับเราสามารถให้อาหารพ่อแม่ปลาได้นะครับ คือ ก่อนเพาะนะฮะสามารถให้ได้ปกติให้ได้เต็มที่นะครับ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่เราไม่ควรเอาไปให้นะครับ แล้วก็ไม่ควรไปรบกวนนะฮะ คืออย่างนี้นะฮะหลังจากที่เราได้ ปล่อยนะฮะ พ่อปลาและแม่ปลาไปด้วยกันนะฮะ ในช่วงนี้นะครับเราให้อาหารได้นะครับ แล้วช่วงไหนล่ะที่ไม่ควรให้อาหารนะครับสำหรับช่วงที่ไม่ควรให้อาหารนะครับ นั่นก็คือนะฮะช่วงที่เราได้ไข่แล้วนะครับ คือถ้าหากว่าเราได้ไข่แล้วนะครับ พ่อปลาจะไม่สนใจอาหารนะฮะ เราก็ไม่ควรไปยุ่งไปรบกวนนะฮะ หรือเรียกง่ายๆว่า ไม่ควรไปให้อาหารแล้วในช่วงนี้นะครับ เอาละในคำถามต่อไปนะครับ เอาตัวเมียออกตอนไหนนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ เอาตัวเมียออกตอนไหน ตัวเมียนะฮะที่ดีนะครับ ควรเอาออกนะฮะเมื่อ ปลานะฮะ เริ่มฟักตัวได้สองวันนะฮะ แล้วปลาเริ่มออกว่ายน้ำแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับควรเอาตัวเมียออก เพราะว่าถ้าเอาตัวเมียไว้นะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ อาจจะโดนตัวผู้ไล่กัดได้ ถ้าตัวผู้ดุมากนะครับ เอาล่ะในคำถามต่อไปนะครับ ให้อาหารลูกปลามื้อแรกเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องตอบว่าปกติแล้วนะครับ ลูกปลานะฮะเกิดมาจะมีไข่แดงอยู่ในท้องนะฮะจะมีไข่แดงอยู่ในท้อง ยังสามารถดำรงชีวิตได้อยู่ประมาณสองวันนะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วนะครับเขาต้องการอาหารนะฮะอาหารมื้อแรกที่เราควรให้นะฮะก็คือนะฮะ หนึ่งวันหลังจากที่ปลาฟักนะครับ ส่วนใหญ่อาหารที่ให้นะฮะแนะนำให้เป็นอาอาหารสดจะดีมากนะครับ พวกไรแดงนะฮะ พารามีเซียม แล้วก็อาร์ทิเมียนะครับ พวกอาหารสดนะฮะจะดีกว่านะครับ พวก ไข่แดงต้มสุกหรือไม่อาหารหรือว่าอาหารสำเร็จพวกนั้นนะฮะจะจะสู้อาหารสดไม่ได้นะครับ ก็ถ้ามี อาหารสดให้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการรอดของลูกปลาจะสูงขึ้นนะครับ เอาละในคำถามสุดท้ายนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ควรย้ายลูกปลาตอนอายุกี่วันนะครับ โดยปกติแล้วนะฮะสาเหตุที่ต้องมีการย้ายลูกปลานะครับ เพื่อให้นะฮะลูกปลาของเรานะฮะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะฮะ ก็จริงๆนะฮะจะย้าย กันกี่วันก็ได้นะฮะตรงนี้ไม่ได้มี จุดตายตัวนะครับ แต่คำแนะนำสำหรับผมนะฮะอยากให้ลูกปลาแข็งแรงก่อนนะฮะถึงย้ายนะครับ อย่างต่ำๆนะฮะเท่าที่ผมทำก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ หรือ สอง อาทิตย์นะฮะโดยประมาณถึงจะทำการย้ายไปใน บ่อเพาะใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ บ่อเพาะใหม่ที่ใหญ่ขึ้นจะสามารถทำให้ปลาของเรานะฮะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ เอาละฮะคำถามทั้งหมดนะฮะที่ มือใหม่สอบถามผมเข้ามานะครับ ทั้งหมด ห้า คำถาม วันนี้นะครับได้ทำการตอบให้แล้วนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งเริ่มทำการเพาะเลี้ยงปลากัด นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะคลิปนี้ก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ